Pimdalha Pachom สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องเกลอยู่ที่ไหนลูก
ลา เรียนแกมากินข้าวที่ร้านเรือนมัลลิการ์
ใช่แล้วที่น้องเกลมากินข้าวที่ร้านนี้เพราะอะไรคะ น้องเกลจะมากินอะไรลูก
อะไรคะอะไรคะไข่ไฟคะ
ใครคะ
แม่ไก่
<laughs> แล้วโอเค
แล้ว
น้องเกลมาร้านนี้เพราะน้องเกลจะมากินอะไรลูก
จะ ดอกไม้ทอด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 
ใช่เพราะว่าน้องเกลจะเอาไปทำ
ของงานเรื่องดอกไม้
ส่งคุณครูใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะเลย
อ้าวอะไรนะคะ
ตรงนี้มีปลาตัวเล็กๆ
รอตัวนี้มีตาตัวเล็กๆด้วยเหรอคะ ตอนนี้ทั้งร้านเป็นของเราเลยใช่ไหมคะเกล
ใช่ค่ะผมมีแค่สองคนเองใกล้ๆกันนิดนึงค่ะ ก็นี่ก็มีบ่อปลาค่ะ
อ่าฮะ
ง่ายสวัสดี ไปดูกันค่ะ
นี่นะคะ ตอนนี้ทั้งร้านมีเราอยู่แค่สองคน <laughs> วี ไอ พี มากๆเลย น้องเกลขาถ้วยนี้คืออะไรคะเนี่ย ชามนี้คืออะไรคะ
ที่ล้างมือ
ฮะ ที่ล้างมือเหรอคะ โอ้
ทำใหม่ก่อน
อ๋อของคนสมัยก่อนเหรอลูกนี่นะ คนสมัยก่อนเขาก็คนโบราณนะเขาก็จะ เวลาที่เขาทานข้าวเขาใช้มือหยิบข้าวกิน เขาไม่ได้ใช้ช้อน อ่าเขาก็จะเอามือเนี้ย จุ่มล้างก่อนค่ะ แล้วก็เช็ด แล้วถึงจะทานข้าว
มีดอกไม้ด้วยค่ะ
<laughs> เมนูดอกไม้ของน้องเกลมาแล้ว นี่ค่ะ เมนูดอกไม้ของน้องเกลฉันชื่อบุษบา สวยไหมลูก
สวยค่ะ
นะ อันไหนน้องเกลชิมซิอร่อยไหม
นี่คืออร่อยค่ะ
เอาดอกนี้เหรอ อ่ะจิ้มจิ้มนี้ เป็นไงคะรสชาติ
อร่อย
เห็นไหมอร่อยใช่ไหม ดอกไม้นะ นอกจากที่เขาจะหอมสวยแล้วอะ เขาทานได้ด้วยเนาะ อืม
ดอกอัญชันก็เอามาทำเป็นน้ำอัญชันได้
ใช่เลยค่ะ อืม หอมน่ากินมาก
น้องเกลกินน้ำแตงโมใหญ่ค่ะ
นี่อาหารน้องเกลมาแล้ว อันนี้คืออะไรคะลูก
ข้าวผัดแซลมอน
ข้าวผัดแซลมอนดูสิโอ้โหตกแต่งมาสวยงามมากเลย รู้ไหมว่านี้ทำมาจากอะไร
ไม่รู้ค่ะ
ฟักทองค่ะ
เอาฟักทองมาทำอะไร
ทำเป็นอะไรคะ นี่สลักเป็นอะไรคะ
ดอกไม้
อืม เก่งมาก ทานเยอะๆเลยนะคะ นี่ แล้วก็น้องๆรู้ไหมว่าแต่ละดอกคืออะไร นี่ อันนี้คือดอก ดอกแคค่ะ นะ อันนี้ก็คือดอก
เข็มค่ะ
ใช่ ดอกเข็มนี่เอาไว้ทำอะไรลูก
เอาไว้กินนะคะ
<laughs> ไม่ใช่ วันไหว้ครูน้องเกลทำอะไร
บายคือ
ใช่ มีดอกเข็มเอาไว้ไหว้ครูด้วยเนาะ แล้วก็ อันนี้คือดอกขจรค่ะ ดอกขจร แล้วก็อันเนี้ยนะ ก็คือดอกกุหลาบ <laughs> อะไรนะคะ
ควันยังขึ้นอยู่เลย ยังร้อนอยู่เลย
<laughs>
นะคะตอนนี้น้องเกลอิ่มแล้วน้องเกลก็เลยจะกดปุ่มแล้
กดปุ่มทำไมคะ
ว ตัง
ฮะ
เก็บตัง
เก็บเงินใช่ไหมคะ นี่เขามีอันนี้ ปุ่ม call นะคะอ่ะกดแล้วพี่พนักงานเขาก็จะเดินมาที่โต๊ะเราอ่ะกดสิคะ ไม่ใช่ กดลงไปตรงนี้เลยค่ะ นี้เลย อ่า เห็นไหมพี่เขาก็มาแล้วค่ะ <laughs> อ่ะน้องเกลบอกพี่สิคะว่าอะไรคะ Check please เป็นไงได้กดแล้วสมใจไหมคะ <laughs> แล้วมื้อนี้เป็นยังไงคะเกลชอบไหม
ชอบค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตรงนี้ด้วยนะ
<laughs> ที่ช่องอะไรคะ
ที่ช่อง Pimdalha Pachom ด้วยนะติ๊งติ๊ง
วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ติ๊ง บ๊ายบาย